คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ฟื้น ฟุ้ง ฟูก ไฟ มอง มะกอก มะขาม มะเขือ มะนาว มะไฟ มะม่วง มะยม มะละกอ มะลิ มังคุด มัด มัน มา ม้า มาก มี มีด มึง มืด มือ มื้อ มุง มุ่ง มุ้ง เม็ด เมีย เมื่อ เมือง แม่ แมง แม้น แมว โมง ไม่ ไม้ ยก ยอด ย่อม ยักษ์ ยัง ยา ย่า ยาก ยาง ย่าง